ด็กน้อยซักเสื้อผ้ามันกันนะ
ช่วงปิดเทอม
นั่นแหละ เอาไป นั่นแหละ วางไว้นี่แหละ ก็เปิดน้ำใส่ โอ้ ถั่วเพิ่นก็งามคัก ไง เปิดน้ำใส่ ต้นบักหุ่งก็สูงหลาย โน้มลง ติดหมากคือหูบ่ได้กินจักเทื่อ เออ โอ้ ต้นมะกรูดต้นนั้นทำไมมันขึ้นสูง ท่วมหัวเธอ ดูดิข้างหลัง บนหัวน่ะ ใช่ป่ะ ต้นมะกรูดป่ะ หอมไหม ดมดูดิ นี่ นี่ นี่
ต้นหัวฟ้า
นี่ นี่ ต้นมันสูง เออ ใช่ป่ะ ไม่ ไหนเราดิ พ่อดมดูดิ
มันคือต้นหัวฟ้า
นะ จับเอาน้องมา ดมดูก่อน เออ ใบมะกรูด มะกรูด มะกรูด เดี๋ยวค่อยตอนไปปลูกต่างจังหวัด เออ ต้นซักผ้าเสร็จแล้ว เฮ้ย น้ำดำปื๋อเลย หุ่งก็บ่ออกหมากเลย ออก แล้วแค่นั้น พริกนี่งามคัก พริก โอ้ นี่ครับ กำลังติดดอก ติดหมากก็มี ผักสวนครัวรั้วกินได้ ต้นมะนาวตอนกำลังติด กำลังแตก เอา เสร็จยัง เทน้ำออก เทน้ำออก ใส่น้ำสองเลยนะ เออ เท แล้วก็เอาใส่ใหม่ น้ำสอง ใส่น้ำสอง โอ้ เพื่อนบ้านบักหุ่งสุกเด้อทั้งคู่ ขยำ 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 น้ำใสแล้ว ถือว่าสะอาดแล้ว ปิดน้ำ ปิดน้ำ เราขึ้นตากไว้ เอาผ้าไว้ เอาตากผ้า พอละ พาดไว้ ตากผ้าตรงนี้ เออ โตแล้ว ผึ่งไว้ดีๆ ผึ่งให้มันคนครึ่งอ่ะดิ ให้มันคนละครึ่งอ่ะ เออ นั่นแหละ โอเค ไปเก็บกะละมัง บายบาย